นกับโมทอสนะ เปิดมาใส่ก่อนเลยครับ เริ่มเกมมาใส่ก่อนเลยครับ แต่ทำไมเลือดกูน้อยกว่าวะฮัลโหล เดี๋ยวทำไมเลือดกูเหลือน้อยกว่าวะ โอ้โห ชิบหายแล้ว หนีได้ไหมไม่หนีสู้ สวัสดีอสูรทราย อะไรจะเปิด ulti นี้เหรอ เรียบร้อยครับ อ้าว มาทำให้ ราชาปีศาจโมโหเหรอ มาทำให้ราชาปีศาจโมโหเหรอ ยังไงดีครับ จังหวะนี้ยังไงดีครับ 2-2ไม่ถือว่าลุมนะครับ 2-2ไม่ถือว่าลุมนะครับ เรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่งยังไงครับ เอายังไงครับนั้นๆเดี๋ยว สวัสดีเพื่อนสวยมาก โอ้โห carry เราแบบยิง ulti ได้สวยมากเลย โอ้โห 3-3มาดิครับ จังหวะนี้ 3-3มาไงครับ แล้วไงครับ เก็บไปหนึ่ง เก็บไปสอง เอาสวัสดี สวัสดีอสูร ว่าไงอสูร เรียบร้อยครับ ว่ายังไงครับ จังหวะนี้ โอ้โห โคตรห้าวเลย โคตรห้าวเลย เฮ้ย คุ้ม โอ้โห เป็นการเปิดที่คุ้มมากแล้ว
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ KlaTmn Channel และเกมนี้เราก็มาอยู่กันกับราชาปีศาจอย่าง Volkath นั่นเองครับทุกคน และราชาปีศาจอย่างผมต้องมาเจอกับอสูรทราย อย่างบิ๊กแจนนั่นเองครับ และสมรภูมิรบแห่งนี้ มีผู้แข็งแกร่งผู้เดียวเท่านั้นจะเป็นราชาปีศาจหรือว่าจะเป็นอสูรทราย เรามาดูกันครับ แต่ว่าผมยืน offlane กับโมทอสนะ เปิดมาใส่ก่อนเลยครับ เริ่มเกมมาใส่ก่อนเลยครับ แต่ทำไมเลือดกูน้อยกว่าวะฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวทำไมเลือดกูเหลือน้อยกว่าวะ โอ้โห ชิบหายแล้ว หนีได้ไหม ไม่หนี สู้ ถ้าหนีเมื่อกี้เราอาจจะตาย แต่ดีนะแบบที่เราตัดสินใจสู้ที่แบบยังมี skill 2กับ AQ อยู่ก็เลยแบบทำให้เราได้ kill แรกไปก่อน ไม่งั้นน่าจะเสีย kill ถ้าไม่มี AQ ใจหายแวบเลยเมื่อกี้ มันต้องลองแบบดวลกันดูว่าแบบ ระหว่างราชาปีศาจกับอสูรทรายใครจะแบบ เทพกว่ากัน ใครจะยืนได้นานกว่ากัน แต่ก่อนอื่นขอกลับบ้านกันละกัน ว่ายังไงซานิดเพื่อน จัดเลยไหม สวยอย่างนั้นแหละ เอาฟิกนี้ ฟิกไปไหนครับ สวยเพื่อน ฟิกไปไกลแค่ไหนก็ไม่พ้นระยะ Volkath อยู่ดีครับ เพราะราชาปีศาจพี่มันระยะไกล น่าจะได้นะ เพราะทีมเขาไม่มีใครอยู่เลย โอเค สวย เฮ้ย อสูรเขาอยู่ เอามังกรอยู่ สวัสดีอสูรทราย อะไรจะเปิดอันตีนี้เหรอ เรียบร้อยครับ อ้าว มาทำให้ ราชาปีศาจโมโหเหรอ มาทำให้ราชาปีศาจโมโห เหรอ บอกแล้วอย่าทำให้ราชาปีศาจต้องขุ่นเคือง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่งั้นพวกเจ้าจะ หายเป็นกองทัพ ก็โหดเกิน <laughs> เอาเฮ้ย เก็บเลือดไม่ได้ ฮัลโหล เอาอะไรโมทอส อะไรโมทอส อู้โคตรแรง ก็มาดิครับ แต่เราก็เกือบตายนะ โมทอสโคตรแรงเลย เดี๋ยวขอเคลียร์บนให้เพื่อนก่อนละกันครับ สงสัย carry เราน่าจะแบบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังกำลังสนุกอยู่กลางอยู่ไง ฝากเคลียร์ล่างให้หน่อยนะเพื่อน
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยว carry ไม่ขึ้นบนจริงเหรอเนี่ย ฮัลโหลเพื่อน เดี๋ยวเราไปกันให้ก็ได้
กำลังไป
เอาเฮ้ยอสูรมา ฮัลโหล เพื่อนระวัง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห carry เราไม่รอด อย่างนี้ใส่เลยครับ
ออกไป
เปิด ulti ต้องวิ่งให้สุดครับ ราชาปีศาจ ในเมื่อมี ulti เราต้องวิ่งให้สุด แต่พลาด <laughs> วิ่งให้สุดอยู่ที่คำว่า bye bye โอ้โห เปิด ulti แล้วจังหวะนี้ ไม่น่าเข้า <laughs> ไม่น่าห้าวเลยจริง โอ้โห 2-1 ไหวไหมวะเนี่ย มา 2-2 ครับ ยังไงดีครับ จังหวะนี้ ยังไงดีครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอา 2-2 ไม่ถือว่าลุมนะครับ 2-2 ไม่ถือว่าลุมนะครับ เรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่ง ยังไงครับ เอายังไงครับ นั้นๆ โอ้โห 2-2 ไม่ถือว่าลุมนะครับ น่าจะได้ป้อมนี้แหละ เพราะว่าทีมเขาน่าจะอยู่บนหมด อาเลเตอร์มา เอาทำให้ราชาปีศาจขุนเคืองเหรอ จับโดนแบบนี้ เรียบร้อยครับ บอกแล้วครับ อย่าทำให้ราชาปีศาจขุนเคือง ไม่งั้นชีวิตนายจะ หายไปตลอดกาล เฮ้ย ผมว่า Volkath มันโดน nerf เยอะนะ จากที่ดูมาเนี่ย แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังโหดเหมือนเดิม ถึงมันจะโดน nerf เยอะ แต่ไม่ รู้สึกความโหดของมันไม่เคยลดลงเลย เอายังไงครับ จังหวะนี้ น่าจะเอาไม่ได้ โอ้โห สะบัดไม่โดน ถ้าสะบัดโดนอาจมีสิทธิ์ตาย โอ้ ที่มึงทำบุญด้วยอะไรมาวะ ยังเลือดนิดเดียวไม่ตาย เอาจับโดนงี้ก็จบสิครับ สวย สวย โอเค ถือว่าคุ้มครับ
Your tower has been destroyed.
7 นาที 9 คิวแล้ว อ่ะ สวัสดีเพื่อน สวยมาก โอ้โห แครี่เราแบบยิงอันติได้สวยมาก โอ้โห 3-3 มาดิครับ จังหวะนี้ 3-3 ว่าไงครับ แล้วไงครับ เก็บไป1 เก็บไป2ได้ไหม โอ้โห ไม่ถึง นิดเดียว ดูดิครับทุกคน ความโหดของราชาปีศาจ Volkath ของเรา ปาไม่โดนอีก อสูรทรายอยู่ไหนหรือ อยากเจอมากเลยอสูรทราย สวัสดีอสูรทราย เรียบร้อย อาญาได้คิว
Ally has been defeated.
อะไรครับเนี่ยปาไม่โดน จังหวะนี้ไล่เลยครับ โอ้โห ไม่ถึง จบแล้ว โดนล็อกนี้ โอ้โห เรียบร้อย จบเลย พลาด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ผมว่าผมไปช่วยซานิสก่อนดีกว่า รอดไหมซานิส อดใจไว้ก่อนเพื่อน อึดใจไว้ ไม่ทัน เดี๋ยวล้างแค้นให้เพื่อน เดี๋ยวข้าล้างแค้นให้ ได้หนึ่ง ได้สองคุ้มครับ ไม่ตายฟรีครับจังหวะนี้ ได้มาสองถือว่าคุ้มอยู่
Darkness means
โอ้ 14 คิวแล้วครับนั่นนั้น 11 นาที ก็โหดเกิน ราชาปีศาจ ราชาปีศาจโหดมากเลย
รวมตัว
บอกแล้วครับ สนามรบแห่งนี้ หรือสมรภูมิแห่งนี้ ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอด เอาสวัสดี สวัสดีอสูร ว่ายังไงอสูร เรียบร้อยครับ ว่ายังไงครับ จังหวะนี้ โอ้โห โคตรห้าวเลย โคตรห้าวเลย เฮ้ย คุ้ม โอ้โห เป็นการเปิดที่คุ้มมาก ราชาปีศาจ แหม เมื่อกี้แบบเป็นการเปิดที่คุ้มที่สุดแล้ว ตั้งแต่เล่นมานะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนรู้ใจไงเมื่อกี้ 16 คิว skill 2ปลาไม่ออก
Team has destroyed
ถ้าปลาออกเมื่อกี้อาจจะได้ เล่นเลยครับจังหวะนี้เล่นเลยครับเอาเฮ้ย โอ้โห ไวโอมันเอาขนาดนี้เลยเหรอ
You have defeated an enemy.
คิวไป2
ขอโทษด้วย
ไวโอเก็บไป2เอาอะไรทำ carry พี่เหรอทำ carry พี่เหรอต้องโดนสักหน่อยแล้ว โอเค ไม่ได้โมทอสก็อลิสก็ได้ กลับก่อนไหมเพื่อน อสูรมา กลับก่อนไหมโอ้โหน่าจะกลับไม่ได้แล้วจังหวะนี้เอาชิบหาย ฟ้าไม่โดนสวัสดีอะไรอสูรทราย ดูความแข็งแกร่งของพี่ด้วยคิดจะมาสู้กับราชาปีศาจงั้นเนอะ เอาเฮ้ยว่ายังไงครับจังหวะนี้ เล่นสิครับเล่นสิครับจังหวะนี้โอ้โหโดนล็อกซะด้วย เปิดอัลติใส่ โอ้โหเก็บได้2เรียบร้อยแต่เราน่าจะ แต่ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับเก็บมาได้2สุดจัด โอเคได้ Dark Slayer มา
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
แค่รู้จักราชา น้องก็คงต้องกลัวแล้วนะ น้องเป็นแค่อสูรจะมาสู้กับราชาได้ไง
An ally has been defeated.
แต่เพื่อนกูตายหมดเลยฮัลโหล
Kill.
ฮัลโหลเพื่อนกูตายหมดเลยเดี๋ยวพี่ปิดฉากให้น้องไม่ต้องกลัว
Enemy double kill.
เดี๋ยวพี่แก้แค้นให้ เอาชิบหาย ได้ไหมวะเนี่ย โอ้ได้แค่ลิสแถมโดนป้อมใหญ่ยิงด้วย คุ้มไหมเนี่ยฮัลโหลกับการเข้าไปเสี่ยงแบบนี้ เดี๋ยวผมขาย ทิ้งเลยดีกว่ามาลาโมสะออกตายเกิดแล้วกันจะได้ save ตัวเอง
The strong survive, and the
จะได้กล้าเล่นกว่านี้ เพราะว่าเรามีตายเกิดมาทำให้เรามั่นใจไง เอาเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวไปช่วย อดใจรอนิดนึง เอาเฮ้ย ฮัลโหล เดี๋ยว กูเข้ามาเพื่อนกูหายหมดเลย โอ้ไม่ จบแล้ว พลาดเองจังหวะนี้ขอโทษ จังหวะเมื่อกี้พลาดมากที่เข้าแบบ เพื่อนไม่อยู่ไงเพื่อนไปหมดแล้ว เข้าไปตายแทนเลยเมื่อกี้ โอเคครับได้ตายเกิดแล้ว เดี๋ยวผมขอไปดักดูบนแล้วกันให้เพื่อนเอาดัก แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่ไม่ไป <laughs> โอเค สวยได้ dark มา ดูดิครับทุกคน ราชาปีศาจ Volkath โคตรโหดเลย 22 kill แล้วอะ ถึงจะโดน nerf กี่รอบก็ยังโหด เพราะว่าถ้าเล่นเป็นมันเป็นตัวที่โหดมากเลยนะ ถึงมันจะโดน nerf ก็ตาม
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เอาจับโดนจังหวะนี้ ใส่สิครับ เปิดไปเลยครับ โอ้โห ราชาปีศาจแม่งสุดจริงๆ <laughs> เล่นยังไงให้สุดขนาดนี้ มีแต่คนบ้าเท่านั้นครับที่แบบกล้าเข้าขนาดนี้ <laughs> โอ้โห 24 คิวครับนั้นๆ ยังไงครับ ยังไงครับ เอา เรียบร้อยครับ แล้วก็จบเกมไป เป็นชัยชนะของฝั่งราชาปีศาจนั่นเองครับ ดูไว้ซะ อสูรอย่างเจ้าจะสู้อะไรกับราชาอย่างข้าได้ โอเคครับทุกคนสำหรับการเล่น Volkath ในเกมนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี